สวัสดีครับ กลับมาพบกันใน Channel Swap F X Official นะครับผม ผมตุ๊ครับ
พลอยค่ะ
ครับวันนี้เราสองคนจะมาพูดเรื่อง Forex กันนะครับ Forex หรือ Fx เนี่ยเป็นตลาดซื้อขายแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศนะครับ มันเป็นการเก็งกำไรในค่าเงินผ่านการซื้อขายคู่เงินสกุลเงินต่างๆนะครับผม เช่น อี ยู อาร์ ยู เอส ดี หรือ ยู เอส ดี เจ พี วาย นะครับ ซึ่งเราจะได้กำไรหรือขาดทุนเนี่ยก็มาจากส่วนต่างของคู่เงินสกุลเงินนั้นๆนะครับผม โดยเราที่จะได้กำไรเนี่ย ก็ต่อเมื่อเราคาดการณ์ว่า คู่เงินที่เราซื้อหรือขายเนี่ยเคลื่อนไหวไปในทิศทางไหนนะครับ ซึ่งมันก็จะคล้ายกับการลงทุนประเภทอื่นทั่วๆไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นหรือกองทุนหรือทองคำเนี่ยมันก็เป็นหลักการเดียวกันนะครับว่าถ้าเกิดเราซื้อในราคาที่ต่ำเนี่ยเราก็ต้องไปขายในราคาที่สูง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีพื้นฐานการการลงทุนพวกนี้มาอยู่แล้วเนี่ยเราก็จะเข้ามาถ้าเกิดเราเข้ามาในตลาด Forex เนี่ยเราก็จะเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ เรามามองถึงข้อดีในตลาด Forex กันนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง
ค่ะ ข้อดีของตลาด Forex ก็คือสภาพคล่องค่ะ คือการซื้อง่ายขายไว เพราะมีนักเก็งกำไรหน้าใหม่เข้ามาอยู่ในตลาดเรื่อยๆนะคะ และมากไปกว่านั้นค่ะ การลงทุนใน Forex ไม่ใช้เงินทุนที่สูงเลยค่ะ เพียงแค่คุณมี หนึ่งร้อย ยู เอส ดี ก็สามารถเข้ามาในตลาดนี้ได้ค่ะ และคุณยังสามารถเก็งกำไรได้ทั้งสองทางค่ะ ไม่ว่าตลาดจะมีแนวโน้มที่เพิ่มสูงขึ้นหรือว่าลดลงค่ะ และยังสะดวกสบายมากๆนะคะ เพราะว่าตลาดเปิดถึง ห้า วันต่อสัปดาห์ค่ะ ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์ หยุดแค่เสาร์อาทิตย์เท่านั้นค่ะ แต่ว่าในทางกลับกันนะคะ Forex ก็ยังมีข้อเสียค่ะ ก็คือในประเทศไทยยังไม่มีกฎหมายรองรับนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปเลือกเทรดกับโบรกเกอร์ต่างประเทศค่ะ
ครับผมส่วนคลิปหน้าจะเป็นเราจะมาพูดเรื่องอะไรกันเนี่ยอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับใน Channel Swap F X Official นะครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ